ค่ะผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะ อันนี้ก็จะ มาเก็บมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศก็ เก็บได้หลายลูกอยู่นะคะปึ้งผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะ แล้วเราก็ เอาไปทำเมนูกัน เที่ยงนี้นะคะจะทำยำ ขนมจีน แต่ว่าญี่ปุ่นก็จะเป็นเหมือนเส้นโซเมงเขาเรียกเส้นโซเมงนะคะ แต่ของ รู้สึกว่ามันเป็นเส้นเหมือนเส้นขนมจีนนะคะ เราก็จะมาทำยำกัน โดยที่เก็บ มะเขือเทศมาจาก ที่ปลูกนะคะ จะมีนิด หน่อยเดี๋ยวใส่มะเขือเทศใหญ่ด้วยเนาะนะคะ กองมา มันคือ เฮ้ย เส้นโซเมงหรือคล้ายๆเส้นขนมจีนนี่เอง โอเค โอ้เยอะเลย เราก็จะ เอาไปลวกนะคะ มีเยอะเลย แบบสีเขียวเหมือนมัทฉะก็มีนะคะ ร้อนแล้วเราก็ใส่เส้นลงไปนะคะ ลวกเส้น ตอนนี้จะผสมเส้นสีขาวแล้วก็ สี เขียว เสร็จนะคะ ก็เอามาล้างน้ำให้เย็นนะคะ ตอนนี้ก็พักทิ้งไว้ก่อนนะคะ สีสันก็สีขาวผสมมัทฉะก็ ดูดีอยู่นะคะ โอเค แตงกวานะคะ ได้แตงกวามาแล้วเราก็จะทำสไลด์นะคะ แตงกวา ก็สไลด์ได้เป็นเส้นแบบนี้นะคะ อันนี้พริกจากสวนค่ะ ไปเราก็หั่นเป็นแว่น ยำวันนี้ก็จะ ยำค่อนข้างตามวัตถุดิบที่มีนะคะ แล้วก็ของที่มาจากสวนตัวเองนะคะ เราก็จะมาประยุกต์เมนู นะคะ หั่นเป็นส่วนๆชิ้นเล็กๆนะคะ นี้มะเขือเทศสีเหลืองนะคะ ก็ลองปลูกอยู่อันนี้เก็บจากสวนเหมือนกันนะคะ สีแดงก็จากสวนนะคะ ไปก็คือหอมแดงนะคะ นี่ซื้อมาเอง หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกันนะคะ ต่อไปก็กระเทียมนะคะ นี่คือเพิ่มความหอมผักชีค่ะ อันนี้ปลูกเองเก็บจากสวนนะคะ ปลูกเองเก็บมาแช่ตู้เย็นไว้นะคะ จากนั้นนะคะ เส้นขนมจีนที่ลวกเสร็จแล้วเอาใส่ในนี้ด้วยกันนะคะ ตอนนี้หน้าตาที่เตรียมเครื่องก็ประมาณนี้นะคะ ใส่ก่อนนะคะ นะคะ ร้อนๆนะคะ ก็อยากทำยำกินนะคะ เมนูเย็นๆหน่อยนะคะ แล้วก็ขอแนะนำนี่คือ น้ำสลัดแบบญี่ปุ่นค่ะ มีรสชาติเปรี้ยวหวานนะคะ เวลาใส่แล้วคือไม่ต้องใส่มะนาว ไม่ต้องใส่น้ำตาลเพิ่มเลยค่ะ ไอโนโมโตะหรือผงชูรสก็ไม่ได้ต้องใส่นะคะ มันโอเคมากเลยนะคะ อันนี้นะคะ แต่ถ้าเราอยู่ที่เมืองไทยเราก็ปรุงแบบเราได้ อันนี้อยู่ญี่ปุ่นก็มีตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยนะคะ ใส่นะคะ ก็เน้นตามความชอบของตัวเองเลยนะคะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ตอนนี้ ประยุกต์เมนูนะคะ ยำขนมจีน แบบ MamaDada คือน้ำปลาร้าพี่ไม้นะคะ ไม่ได้ค่าโฆษณาใดเลย แต่ว่ามันโอเคมากเลยนะคะ มาเจอที่ญี่ปุ่นได้ซื้อมาตอนนี้ได้ช่วยชีวิตได้เยอะค่ะ น้ำปลาร้าอยากกินอาหารแบบอีสานอีสานบ้านเราก็ได้น้ำปลาร้าตัวนี้ช่วย ชื่นใจค่ะ เผ็ดอีกนิดนึง คือพริกผงนะคะอันนี้ซื้อมาตั้งแต่เดินทางมาญี่ปุ่นนะคะ ซื้อมาจากไทยเลยนะคะ นี่ช่วยได้เหมือนกัน ตาประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็ยำผสมนะคะ มีทั้งผักชีด้วย <laughs> ผักสวนครัวรั้วกินได้ เอามาใส่ด้วยกันนะคะ เป็นยำสไตล์สูตรตนเองนะคะ อิตาดากิมาจะกินแล้วนะคะ ได้แล้วค่ะ ยำขนมจีน ตามสไตล์ตัวเองนะคะ <laughs> โอเค ขอชิมรสชาติก่อนแล้วกัน ฟินมากทุกคนได้อยู่ได้อยู่ ไอ้ ตอนนี้นะคะได้แล้วยำขนมจีนนะคะณดินแดนญี่ปุ่นนะคะตามสูตรของตัวเองนะคะขอชิมก่อนนะคะ อร่อยค่ะได้ค่ะได้อยู่ค่ะ รสชาติ ดีค่ะกำลังดีเลยเผ็ดได้อยู่นะคะ ช่วยชีวิตได้เยอะค่ะน้ำปลาร้า โอเคค่ะขอทานก่อนนะคะเดี๋ยว พบกับเมนูใหม่นะคะว่าจะเป็นอาหารไทยอีสานหรือว่าจะเป็น อาหารญี่ปุ่นดีนะคะ โปรดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ